ดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องฮัลโหลคนสวยฮัลโหลแต่งตัวเองมาลูก
แต่ตัวเองค่ะ
โอเคพี่น้องเอาตอนนี้พี่น้องนี่ครับพี่น้อง อันนี้คือบ้านฮักไรสดบ่าวตุ้ยนะพี่น้องนะฮักแพงเนาะสิไปให้ไผพี่น้องมาทาเบิ่งกัน ตอนนี้ให้สวัสดีครับนุกเกอร์เก่ง สวัสดีครับ ตอนนี้ไปให้เต้ยเต้ยก่อนพี่น้องเนาะนี่ครับเต้ยเต้ยน้องเนาะพี่น้องเต้ยเต้ยนี่พี่น้องนี่บ้านฮักแพงไรสดบ่าวตุ้ยเนาะบางเสาร์นี่นี่ครับพี่น้องเนาะแล้วก็มีอันพ่อพลวัดคู่สร้างฝากให้อ่าครูพึ่งพี่น้องตั้งแต่มือพระสมุทรเจดีย์พี่น้องเนาะบ่าวตุ้ยกับพึ่งว่างทำไม่แต่เพิ่นนี่ครูพึ่งกับพึ่งมาเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดกับเบิ่งคลิปเด้อพ่อพลเด้อบ่าวตุ้ยเฮ็ดให้แล้ว สวัสดีกับก้องก้องสมุทรบ่ได้ไปหาที่บ้านยาก
เออผมเข้าใจอยู่เพราะว่า
ยากจอดรถจะไล่อีกบ่เป็นหยังมีโอกาสจะไปไหมบ่ยาก
อืม ได้ได้ปีหน้า
บ่ยากบ่ยากนี่ครับพี่น้องเต้เต้อยู่ตรงไหนอะเหรอ
อยู่นี่จ้ะ
เหรอให้พี่น้องอ่ะ
พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อจ๋า
จ๋าจ๋าจังว่ากัน
จ๋าอย่าลืมหนูนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าเต้ยเต้ยรบกวนสักนาทีหนึ่งเต้ยเต้ยรบกวนสักนาทีหนึ่งสวัสดีครับรบกวนนาทีหนึ่งเร็ว
สวัสดีค่ะ
ไปทำอะไรไว้
ไปทำอะไร
ไปยังไว้
ไม่ได้เฮ็ดหยังไปเที่ยว
ไปไว้
ไม่ได้เฮ็ดหยังเด้อล่ะ
คือสวยแท้
โอ้ยตาแมวอยู่ตอนนี้ตาไซบีเรียน
บริมาหาลูกสาวโดนแล้วเนาะเราไม่ค่อยได้คุยอ่าเรื่องอ่านั้นเนี่ยอ่ะบ่ต้องว่าทั้งหลาย
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
เอาดูด้วย
เฮงเฮงปังปัง
ดูด้วยอะไรนะ
มาทางน้องฮักแพงไลฟ์สดบ่าวตุ้ย
อ่าขอบคุณพ่อพ่อแม่บ่อยากว่าหยังหลาย
ขอบคุณนะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ฮักและก็เอ็นดูเต้ยๆแล้วก็ อ่าอาจสิมาจากหยังก็บ่รู้แต่ว่าวันนี้ยอมรับว่ามีประเด็นอยู่เรื่องหนึ่ง
อ่า บอกกระสร้างมันปล่อยพ่อไม่สน
เออ ไม่แต่ว่าเนี่ยไปพูดเราก็เลยแบบว่านี่
บ่บ่สร้างมันพ่อบ่สนเอาแต่เอาเป็นว่าม้วนๆไป
มันม่วนแม่นบ่
พ่อบ่เคยถิ่มลูกถามแค่นั้นแหละ
อีหลีอันนี้ก็บอกเลยว่าพ่อตุ้ยบ่เคยถิ่มบอกแล้วยกตัวอย่างให้ฟังแล้วมื้อนี้ก็เลยได้ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กระสร้างมันเอา อ่าขอบคุณเพิ่น อายกขึ้นอ่าหนึ่งสองไปสู้ๆได้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ไป ไปพ่อบ่อยากเว้าหยังหลายแค่นั้นแหละพ่อบ่อยากเว้าหยังหลายจบ
กินข้าวไปแล้ว อีหลีบ่ต้องเว้าหยังหลาย
จบ อืม
เอาไม่ไม่บ่ได้เว้าหยังหลายเด้มื้อนี้ก็บ่ได้เว้าหยังหลายเลยอีหลี
เออ เออเอาไอ้พึ่งไปไหนวะไอ้พึ่งไอ้ขิมอยู่ตรงไหนวะนี่ครับพี่น้อง เข็ม พึ่งอยู่ไหน ผู้ผู้พึ่งนั่งไหนนั่งกับเองไหม
นั่งกับหนูค่ะ
อยู่ตรงไหน
เต้นอยู่นู่นเลยเต้นพี่เอไป
อ่าโอเคโอเคไม่ต้องรออย่างไร จ้าเอ๋ คนสวย
ครัวอยู่ทางไหนไอ้
ฮะ
ครัว
นี่ นี่ครับพี่น้อง พึ่ง พึ่งเอ้ย พึ่ง พึ่ง อีลา อีลา เป็นยังไง เป็นยังไง
รู้พ่อ
กินหอดเด้อเอา
มาให้กันค่ะ
พ่อพลวัดคู่สร้าง ฝากให้ลูกตั้งแต่พระสมุทรเจดีย์ตอนนั้นลูกป่วยอยู่ อยู่แต่สมุทรสาครพ่อบ่ค่อยว่างสนะ
ขอบคุณ
อีหลากับท่านมาอ่ะ ขอบคุณพ่อพลวัดคู่สร้างหน่อยเป็นเป็นเอฟซีลาปฏิตาม
ขอบคุณพ่อพลวัดผู้สร้างนะคะน้องพึ่งขอขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้
สู้นะ
มาไล่น้องพึ่งนะคะให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณพ่อตุ้ยด้วยค่ะจาก
อืม จ้าบ่ได้อมไปใส่พ่อยาก ลูกกับพึ่งมา
ต่างฟังค่ะ
เนาะ นี่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
อ่าประเดิมไปลูก
ขอบคุณค่ะ
ตามนั้นแหละสู้ๆเหมือนเดิม
ค่ะ
ไป หาครับพี่น้องบ้านนี้ มาไล่พวกนี้บ้านนี้โอ้ ได้สบายด้วยครับ เป็นผู้ใดเนาะ พระอภัยมานี่ทางไหนเนาะบ้านเนี่ย นางยักษ์ไปทางไหนล่ะ อ่าเขาได้บ่เนี่ย
ได้ค่ะอ่าบ้านหลังนี้มีกุญแจนะคะเคาะประตูก่อนเข้าบ้านทุกครั้งค่ะ
สะดวกไหม โปกโปกโปก
อ๋อ อีแอบสิ
เปิดแล้วเนาะ
อีแอบ เกียดีแหละอีแอบ
อ้าว
เอาเขากำลังขับเสพา
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดนี่
หนูเอง
เอามันอันอันเขาเรียกอย่างมากหนาบอกมันยิ่งนะ
มาร์ค
เอาหนาขึ้นไงก็เท่ามาก
อุ้ย แรงมากเลย อันนี้อันนี้แบบภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ
อืม ว่า
มากหนาบักแพงนึงได้นี่กว่าสิซื้อมาได้ได้นี่
อืม
ตั้งเก้าบาทดูเด้
คนอื่นหาบาทของแต่ของหมิวรัชดาพรเก้าครับ
ว้า
เพราะว่าใส่ เอ็กซ์ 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 แอล
พี่ตุ้ย
จ้า
ไซส์ไซส์อะไรนะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เป็นยังไง
อย่าลืมเด้อคนหนาไงมันมีข้อดีอยู่เด้
เออตามนั้นละ
บ่อึดแต่หม่องหอมเด้เออ
เอ อเป็นยังไง
ฮะ
ไปทำอะไรไว้
เฮ็ดหยัง
เอาล่ะงงเลยครับช่องบ่อตุ้ยงงเลยครับคุณน้อง
ช่องบ่าวตุ้ยเอาแล้ว
เป็นยังไง
ฮึมานี่ เฮ็ดหยัง
จำได้ว่าเมื่อหนองเรือ
ค่ะ
ที่ว่าคาถา
ค่ะค่ะ
น้ำ
<laughs> อุ๊ย
อันนี้คาถาช่องบ่อตุ้ยไม่รู้นะแต่คือแบบ
อ่าฮะ
บัดนี้มีพี่น้องเห็นไหม
ค่ะ
พี่น้องอ่ะเขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าเลย เมื่อนั้นไล่สดอยู่
ค่ะ
เจ้าเลยฝากให้ จะเป็นฝากอย่างแหละ
ฝากหยัง
อ่ะอ่ะเสิร์ฟเสิร์ฟด้วยมื้อนั้นจะจื้อได้บ่คาถาน่ะ
อ๋อ ที่บอกให้หนูร้องอะเหรอ
เออน้ำน้ำจื้อจื้อจื้อได้บ่
โอ๊ย มาเมื่อยนำแท้ กลอนลำอิหยัง อยากรู้ผู้ใดเป็นผู้แต่ง <chuckles>
สิเว้าให้ฟังฮู้จักปุกอ่ะ
อันนี้ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ฮู้จักปุกลุกบ่
ยัง คือ อ คือมันเป็นทำนอง
ตลกสมัยก่อน
อาๆๆๆ
เพิ่นเป็นตลกอยู่วงสาวน้อยเพชรแพงเฮา
ค่ะ
เพิ่นสิเว้าๆม่วนๆกันมาเพิ่นเป็นตลกเพิ่นเลยเว้าคาถานี่มา
ค่ะ
บัดนี้หลังจากมาเว้าตุ้ยก็เฮ็ดมาแต่โดนพอลองเฮ็ดมา
ค่ะ
คาถานี่ก็เลยหมาน
อ้าว หมานเหรอ มันเป็นคาถาหมานเหรอคะ
แม่น
คือมันเป็นทำนองแบบ ลำ ลำขอนแก่นแหม
จักลำหยังลำบ่มีครูแหละ
ลำ ข ขอนแก่นอยู่ค่ะลำขอนแก่น
เออ
แต่ว่าบัดสุดท้ายนี่มันเป็นตาหลือโตนนางเอกแหม
เออ จื้อได้บ่จื้อได้บ่นี่จื้อได้บ่มื้อนั้น
<chuckles> อา อันนั้นเหรอคะ
อันนี้
เอาอีหลีบ่คะ
เอออันนี้พี่น้อง <laughs> จื้อได้บ่จื้อได้บ่เอา
พี่ แล้ว แล้วหนูมาส์กหน้าดังมันก็วีกด้วยนะ
<laughs>
เอาออกก่อนไหม
พี่ตุ้ย
เอาออกก่อนไหม
เดี๋ยวเอาออกได้ไหม
ได้
เออ เอาออกก่อน
เออนายเขาได้บัดนี้เออคือจังไข่แน่บัดนี้บ่ได้มากวนหรอว่าขอโทษขออภัยวันนี้นะสินสมุทร
ไม่เป็นไรค่ะ อันจั่งใดเกาะ
จื้อได้มันบ่จื้อได้มันบ่
จำได้ จำได้ค่ะ
อ้าว
พี่ตุ้ย
อีหยังอีหยังอะ
<coughs>
<laughs> แอดมินมัน
เออ <coughs> น้ำตาไหลอาบหน้า
อาบแก้ม
อ้าวเหรอ
เอาคาถาจะศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ยบ่ซักสิละดิ
เอาไหม เอาไหม
โอ้ยไปสะดอกเออ
หนูลืมเดี๋ยว
เอามา น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาเขียวว่าง
<chuckles>
ข้างกระต่ายข้างแล้ว
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแข้ว
คาถานี่แต่แต่แต้ม
เอา
แต่แต่แต้ม
มีอะไร
อันนี้คือไม่ใช่การที่มาอวดร่ำอวดรวยหรือว่าการอันอันนั้นนี่เด้อ
ค่ะ
มันเป็นแบบคาถาช่องเบาตุยหลีพี่น้องเพิ่นเห็น
จริงเหรอคะ
อันนี้วันนั้นคือบอกว่าเดี๋ยวเทวดาเห็นจังสีบ่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าการอะไรแต่คือเพิ่นมักเพิ่นว่านี่แหละคาถาช่องบ่าวตุ้ย
แขวว่องดีวะ
จาก แม่นจากบรรทักอ่าหักแพงเด้อไลฟ์สดมื้อนั่นแหละนี่แหละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงด้วยนะคะ
แม่น
ขอบคุณ อ่า ช่องพี่บ่าวตุ้ยด้วยนะคะ อุ๊ย มาเซอร์ไพรส์อีหลีแหม
ไม่น่าหรอบอกให้เราท่องให้จำคืออะไรแล้วก็งง
บ่คืออาบหน้าพร้อมเดะ บ่ได้อาบแก้มเดะ
คือมันเป็นแต่ไหนแต่ไรแหละถ้ามีโอกาสไปไล่ไปไล่เบิ่งได้ไล่ตันช่องเบาตุ้ยได้ไปไล่ว่า
ค่ะ
คาถานี่แต่โดนแต่แต่ก่อนตะกี้เป็นปีเราเอ็นมานี่เป็นปีสองสามปีแล้ว
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะขอบคุณพ่อ
เออ
ๆ แม่ ๆ เอฟ ซีน้องฮักแพงนำนะคะแล้วก็ขอบคุณ
แม่น ครับ
เอฟ ซี ช่องพี่บ่าวตุ้ยด้วยนะคะ
ครับ
ที่มามอบของขวัญวันนี้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
บ่ได้มากบ่หน่อยเด้อแต่หาเอ็ดโดยให้ให้ให้ด้วยให้ด้วยใจดีนี่ตั้งใจ
อุ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ น้อยหลายก็ดีใจคือเก่าค่ะ
อืม อืม
อย่างน้อยก็
ครับ
ก็มีพ่อ ๆ แม่แม่ฮักแพงเนาะขอบคุณหลาย
เออเนาะ รายการเออแม่น
ๆ ค่ะ แต่ว่าก่อนนี้อยากรู้ผู้แต่งอยู่ค่ะ ผู้ใดเป็นผู้แต่ง
ไปไล่เบิ่งเอาเด้อ
เดี๋ยวหนูสิไปไล่เบิ่งเด้อค่ะ
อ่ะอ่ะก่อนสิไป
ค่ะ
เอา
อีกบ่ค่ะ
เอามันต้องอยู่แล้วเอา <laughs> อย่าหัวหน่อย
แก้มเพื่อน่ะ แก้มเพื่อน่ะ
บ่บอกบ่บอกคือเอา
ถ้าเบาพีนี่ยึดขึ้นเลยได้นะมี่
เอา
แก้ม แก้มเพื่อหน้าก็แก้ม
น้ำตะไลอาบแก้ม
เออ แก้มแก้ม
อ่ะ
น้ำอ่ะ
<laughs> โอ้ยนายดิ
เดี๋ยว <clears throat> หนูเล่นตลกบ่ได้อีหลี อีหลี
มันเป็นตลกไหม
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแก้วบ่
ทีนี้ก็ถ้าให้ลองจื้อเลยเด้อ
ค่ะ
ถ้ามาหาบ่อยๆ
ค่ะ
กะจื้อเลยเนาะ
ทักทายด้วยกลอนนี้ใช่ไหม
แม่นเด้อ
ว้าย
บ่ได้ว่าเอาเงินเอาทองมาได้บางทีอาจจะเนาะเขาทักทายด้วยกันเนาะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
น้องหมิวน่ารักจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมื่อนี้ให้พี่น้องไม่ให้กำลังใจใส่
พี่น้องมาให้กำลังใจอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ แต่ว่าอำเภอลืมแล้ว จังหวัดลืมแล้วบ้านลืมแล้วนะ
วัฒนานครครับ วัฒนานคร
หอรัตน
วัดนครธรรม
วัดนครธรรมนะคะ
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเด้อ
ค่ะ อยู่วัดหยังก่อค่ะ
วัดนครธรรม
โอเคค่ะ สรุปแล้วน้องเป็นผู้ถามอ้าย
เนี่ย เป็นตามมากอกเศร้าหัวเนาะ
อันนี้มาตามมา
พี่
นี่
ตาม
น้องครับ
นี่มาบ่ทัน
จี พี เอส
มาบ่ทัน มื้อนี้มีมีภารกิจหลายเดะ
กะบ่เป็นหยังจังว่ากัน
มื้อนี้มีภารกิจหลาย อั่น อ้ายตุ้ยมาบ่ทัน พอดีว่า อั่น หมิวมีภารกิจ เอ่อ ผู้ร่วมปฏิบัติงานอยู่ประมาณเจ็ดร้อยคน
จังว่ากัน
ไปเสื่องเกิบเขาเจ้ามา
จังว่ากันเอาเป็นว่าพี่น้องครับมาให้น้ำตาไหลอาบแก้มให้ซอยนั่งยากแต่พี่น้องเด้อนี่ครับ
ค่ะ
เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวเป็นเพิ่นกินอาหารน้ำสั่งเป็น <laughs> สนับสนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอา
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเนาะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ